ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ยายจอยสกลมาแล้วจ้า พามากินข้าวเด้อค่ะมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังเด้อจ้า เสียงก้องแน่นอนจ้าเนาะ <laughs> อยู่ในห้องที่มันบ่มีของค่ะมันก็เลยก้องเลยค่ะเพราะว่ายายจอยบ่ได้กินที่บ้านยายจอยไม่กินที่ร้านค้ายายจอยเด้อจ้า อันนี้ตำแตงตำแตงญี่ปุ่นนะจ้าเพื่อนๆตำแตงญี่ปุ่น อืม มันมีก็เลยเอามาตำจ้ะ แต่แกงหน่อไม้จ้ะแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ อืม อืม หน้ากล้องมันไม่เห็นนะคะเด้ออืม อืมมันเก่า อืม กินตำตำแตงไส้กระปูบ้านเฮา กินข้าวข้าวเหนียว อืม ข้าวเหนียว ไม่จ่อยซื้อมา มันเป็นข้าวเหนียวข้าวกำเดี๋ยวเด้อ อืม มันมีหม่องไว้ มีแต่ผักไว้หม่องนี้เนาะไว้หม่องผัก มาเด้อจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บ อืม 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 ไป ทิชชู่หาย ทิชชู่ที่จ่อยหายบัดนี้ เสือเป็นหยังเนาะบัด ชู่หายค่ะทิชชู่หาย โอ้ย เห็นยังสิกับเพชรเด้อนี่ ผักก็งามงาม อืม อืม ยำดองกับปู กับปูหน้าบ้านเฮาแซ่บแซ่บ อืม ข้าวกำ อืม แกงหน่อไม้ใส่บวบ อืม กินน้ำจักหน่อย ตำบักหุ่งนี่แหละเอ้ยตำบักถั่วนี่แล้วเอ้ย <laughs> ตำบักแตงนี่แหละมันแซ่บ ตำบักแตงแซ่บแซ่บ อืม อืมชอบ ยำปู อืม แซ่บจนลืมผัก อืม ผักหลายอยู่ มันมีหม่องไว้ เนี่ย อืม หน่อไม้อ่อนอ่อน อืม อืม กินไปให้ไปวันนี้ <laughs> กินไปให้ไป ปูบ้านเขามันต้นน้อย จ้ะ ปูมันต้นน้อย อืม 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 ไปให้ไปเนาะ ไปให้ไปบัดนี้ ข้าวก่ำนี่ของมักเลยแหละเนี่ย อ้าว ปูน้อย อืม แขวสิบ่เหี่ยวนำบ่บัด อืมเผ็ดกับเผ็ดแซ่บกับแซ่บ อืม มาเด้อบัดนี้ อืมเผ็ดกับเผ็ดแซ่บกับแซ่บพี่น้อง อืม อืม พี่น้องจ๋า อัน อันคลิปนี้กะแค่นี้ก็เด้อจ้า อันคันยายจอยกินบ่สุภาพกะขอโทษขออภัยในเด้อจ้า ค่ะคันมาคลิปนี้ก็ขออันกดไลค์กดแชร์ให้ยายจอยในเด้อจ้ากดติดตามให้จอยในเด้อจ้า สวัสดีจ้า